ทำกับข้าวให้ตาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวซิมมันก่อน ทุกอย่างยายก็ใส่เบิดแล้ว มื้อนี้ยายต้มจืด อัน บักแฟงก็เหลืออยู่เคิ่งหน่วย เคิ่งลูก ก็หัวไชเท้า ต้มให้เพิ่น ให้ตา ซิมกัน ก็ไปทางสีนัวๆ มื้อนี้ยายบ่สับหมู ขี้คร้านสับนี่ ยายสิซอยเป็นตอนลูกเต๋าเอานี่ นี่ เดี๋ยวก็สิปรุงเติมจักหน่อย เครื่องปรุงใส่นี่ก่อน บ่มีคลิปสิลงพี่น้องเอ้ย เติมใส่อย่างละนิดละหน่อย ผง เพราะว่าปรุงในเนื้อกับปรุง เพียงแต่ว่าเฮาเติมน้ำเข้าไป เฮาก็เลยต้องเหยาะ เหยาะ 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 นิดนิด ย้านเพิ่นเค็มเกินไปแล้วมันสิคืนบ่ได้ตั๊วยายก็สิเอาพริกไทยใส่ เฮ็ดตามสูตรของยายนี่ล่ะ เกลือโรยจักหน่อยปิ๊บหนึ่ง ใส่ผักเข้าไป ผักชีหอม โอ้ เออ แม่น ผักชีหอมกับผักขึ้นฉ่าย ต้มหัวไชเท้า แฟง ครึ่งลูก เรียบร้อยเด้พี่น้อง พร้อมเสิร์ฟให้ตาแล้วเด้ นี่หมู นี่หมูยายสิหั่นเป็นลูกเต๋าเป็นคำๆ คำๆ นี่หมักไว้ก่อน แซ่บเด้ล่ะพี่น้องนี่ ต้องให้เพิ่นกินจืดๆ จิก่อน นั่น ยังอยากใส่อันซอสฝาเขียวอีกจักหน่อย บ่นัว ใส่ผักใส่หญ้าเข้าไปแล้วยังบ่นัวอยู่ นี่ ใส่นี่เข้าไปนิดนิด ปากยายคันบ่แซ่บแล้วมันบ่แซ่บเลยเด้ นี่ ได้แล้วนี่พี่น้องจ๋า นี่ ต้มหัวไชเท้าใส่แฟงนี่ ตำให้ ต้มให้ตาเพิ่นกิน เพิ่นจะได้เหนี่ยวคล่องๆ บ่ต้องกินรสจัดปานใดดอกนะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่ ต้มจืดหัวไชเท้าใส่แฟงครึ่งลูก